อ้าวพี่น้องนี่ผลงานสอนครับ ปลาเข็งครับนี่เข็งเจ็ดแห่งครับนี่ปลาคอนสั้นครับแตกสองนี่แหละครับนี่พี่น้องพี่น้องนี่แตกสองครับแตกสองครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่มีสำเนียงครับ มึงกันเอาหมูแดงเลยครับนี่พี่น้อง ฮะ
โอ้ดึงหัวปลาแล้วบัดนี้ขึ้นเลยแล้วบัดนี้
ต่ำๆให้เอาเนาะเอานั่งสูงเนาะ ครับกราบสวัสดีครับ พวกผมนะครับบ่าวอุบลคนอ้วนมานี่ <coughs> มาหากินอยู่ทงอยู่ไทยแหละครับ มาหากิน มันสูบน้ำใส่หนูครับมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวแน่ครับ สูบน้ำใส่หนูนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอกดไลค์กด ติดตามกดแชร์บ่าวอุบลคนอ้วนด้วยนะครับ อ้าวไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้อง อ้าวนี่ครับนี่ควายหนูนะครับนี่นะ ควายหนูครับนี่ควายหนูแล้วครับนี่อัดอัดรูแล้วครับนี่อัดรูแล้ว
ครับเนี่ยพอได้ครับเนี่ย
เออท่อท่อครับต่อเอาไว้ควายหนูครับมาใจ ควายหนูครับนี่กินหอยมาขึ้นครับนี่พี่น้อง กินหอยมาขึ้น เริ่มแล้วครับนี่ครับ เริ่มสูบน้ำอัดหูมันแล้วครับนี่
ทานแล้วครับ
นี่ครับนี่ นี่สูบน้ำนี่ครับน้องตัวนี้ครับ นี่ครับ สูบน้ำอัดหูหนูครับนี่ครับ เขาหูหนูแล้วครับหาเบิ้งเลยครับบรรยากาศสดๆเลยครับ ลัดหนูน้ำกันครับเป่าบนพ้นวันครับมานี่ ลูกน้องก็ว่นขนาดครับนี่พี่น้อง นี่เครื่อง นี่แหละครับเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบปลาหากินประจำนี่แหละครับ มาอุบลคนวันมานี่ ทีมงานก็มีป้าป๋าคนนะครับป้าป๋าใจดี นะครับพี่ชายมันครับ หนุ่มน่าจะรวยเส้นแนวอีกคือเก่านะครับพอกันอีกแล้วครับนี่
เบาบนก้นอ่อนครับ
เออ
พอกันที่เรา
ต่างคนต่างถือกล่องครับ อ้าวมาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ออกบ่ น้ำมาท่านขืนอยู่ครับ รอส่งมาได้เลยครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ตอนที่เด็ดเลยครับ นี่แหละครับทั้งสูบน้ำใส่หนูทั้งสูบเอาปลานี่นี่ครับนี่พี่น้อง เจ้าของคนในสูบนะครับ กุ้งหลายๆพี่น้องเดี๋ยวสอนกุ้งให้พี่น้อง รับส้มรับเบิงเรื่อยๆนะครับ รับเบิงรับส้มเรื่อยๆนะครับน้องตัวนี้ครับย่าครับคุณ มาคุณครับ ถูกให้บกไปเลยมันว่าพี่น้อง สิมีไปหล่นกันว่าสิมีปลาบ่ครับหนูกับสิมีบ่ครับ หนูก็อยู่ในสาปลาพอดีครับพี่น้อง กุ้งก็หลายครับเดี๋ยว ที่รอสอนนี้เลยครับ ขุดแล้วครับสูบ เอ้ยสูบน้ำใส่ออกสองสามโตครับ ขุดเอาเลยครับวันนี้ขุดครับ น่าจะเลยใส่แนวขุดเริ่มขุดแล้วครับ อ้าว
โอ้จ้องบ่ บ่ บ่ล่ะ
เอ้ยบรรยากาศได้ขนาด
อืม มีเพลงฟังบ่ครับพี่น้อง
มีหูมีหูลงลมเอาเครื่องมาต่อใส่นี่ได้ ก่อนเลยบ่
ฮะ สุดบ่ สุด
มันตายในหูมันก็ ดันหนูออกบ่
เอา
นั่นเลยน้ำบ่แห้งหนึ่ง
อ๋อครับผมกำลังสอนกุ้งครับผม สูบน้ำไปน้ำสอนกุ้งไว้น้ำครับนี่
เบาบนคนวันครับนี่หากิน แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับ
อ่า
เยี่ยม สอนครับวันนี้สอนพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเอาปลาซิวบ่
อ่าปลาซิวก็ได้ได้เบิด ได้ฮอดขี้เหงื่อ
ได้คนที่เยอะ
ได้ฮอดปลาหมดแล้วบ่บ่คอปลาหยัง อ่า ฮอดเวลาขึ้นแล้วครับบ้านนี้
ดูกันอุ้ย ดูไปสับ
อุ้ยขี้ต้มขนาดเลย ถึกบ่ละกุ้ง โอ้ยปลาซิว โอ้ได้เลือกกันอย่างจัง เหงื่อเต็มๆมีแต่ปลาซิวเท่านั้น โอ้กุ้งตัวใหญ่ขนาด
มาทางเดียวกันเบิดของหัน เดี๋ยวข้าวกินเอากัน
เข่ง อ่ะ
โอ้ยพี่กุ้งอยู่พี่พี่
อ๋อ อ้าวพี่น้องนี่ผลงานสอนครับ ปลาเข็งครับนี่เข็งเจ็ดแห่งครับนี่ปลาคอนสั้นครับแตกสองนี่แหละครับนี่พี่น้องพี่น้องนี่แตกสองครับแตกสองครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่มีสำเนียงครับผลงานสอนครับเดี๋ยวไปกินต้มเที่ยงกันได้เลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย อ้าวนี่ครับพี่น้องบกแล้วครับ บรรยากาศสดๆครับนี่ บดบกแล้วครับน้ำบกแล้วน้ำบกแล้ว ปลาปลาปลาครับปลาพี่น้องปลาปลาซิวหลายแห่งขนาดครับพี่น้อง กุ้งก็พอได้เล่มอยู่ครับ ปลาซิวกุ้งคุณครับปลาดุกครับปลาดุกคุณครับ โอ้ ปลาดุกครับปลาดุก เต็มเอเล่เลยครับผมพี่น้อง มันลงสอนแล้วนะครับลองเอากุ้งครับพี่น้อง เอ้ย พี่ครับ
นี่นะครับโอ
ปลาดุกครั้บ
ย
ปลาดุกบีบ
โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกโอ้
ปลาดุกบิ๊กครับบิ๊กอุยครับเอ้ย
ยใหญ่แห้งครับ กำแตกครับปลาดุกนี่
ปลาดุก เกือบซ้ำปลาดุกยักษ์ครับ เอ้ย ไปเบิ่ง กันเลยครับ อ่านี่พี่น้อง สมคอนะครับ สามตัว นี่นะครับปลาได้ครับ กินข้าวเที่ยงครับวันนี้ กินข้าวเที่ยงนอกบ้านครับอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าคือเก่าแล้วครับ อ่ะครับนี่กำลังต้มน้ำครับเดี๋ยวหาผักหาเครื่องมาใส่ได้เลยครับ ต้มน้ำก่อนครับวิธีต้มปลา สดร้อนๆครับนี่ ทีมงานจับขนาดครับพุ่นครับคันขนาดครับพี่น้อง ต้มเรื่อยๆครับ โอ้น เสือเหลืองกับเสือแดงลุยขนาดครับเนี่ย
ทีมงานเสือเหลืองและทีมงานเสือแดง
ทีมงานเสือเหลืองกับทีมงานเสือแดง
ล่อง
ยังมึงล่ะ
เอาเสีย
ใช่ล่ะ
ครับปลาครับ
เป็นหยังระหว่างก็บ่ทัน
เข็งครับปลาเข็ง
เข่งเข่ง ฮะ
ตอนสิบตอนคนจับมันมัน
ตัวจับมันมันทำกับเขาอยู่ครับ
ภาพที่เรามันมันบ่ทัน
กำลังทำกับเขาอยู่ ยังมาเบิ่งดู ปลา
ปลาบ่ครับพี่ครับ
นะครับปลาทั้งนึงครับเนี่ย
โอ้ยเขาตาคอย
ไปตามหาผักได้เลยครับ ครับอ้าวนี่ครับ แหล่งเขาเห็นผักกะเพรานะครับ กะเพราที่จริงกับกะเพราขี้นกแล้วครับมันบ่มีก็เลยเอากะเพรานี่แก้ขัดก่อนครับ ใส่พอได้แก้ขัดครับนี่กะเพราครับนี่ เก็บกะเพรา ที่จริงก็ใส่กะเพราขี้นกครับตัวนี้มันบ่มีกะเพราขี้นกก็เลยเอากะเพราผัด ไปใส่ครับต้มปลา สำหรับมื้อนี้ <laughs>
พี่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  พี่อยู่ทางหลังพี่พี่พี่เห็นบ่พี่ตัวมันพี่
หนาแรงครับยังก็แรงไม่หมดครับแห้งหมดครับ เห็นผักมองได้ก็ เอาเลยครับนี่ อ้าวตะไคร้ครับ เจอตะไคร้แล้วครับพี่น้อง ตะไคร้ ปิดตะไคร้เลยครับนี่ น้อง ไปเลย สอง อ่ะ นี่ตะไคร้แล้วครับ พี่น้องตะไคร้ครับ เอาครับพูนหาปลากันนะครับพูนข้านหาเลยครับพี่น้อง <laughs> อ๋อขวด โอ้
เอาอีกแล้ว
โอ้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 
เฮ็ดครับดอก
<laughs> ไปเลยครับทำกับเขาได้เลยครับพี่ครับเตรียมพักแล้วครับ ใส่คานะครับนี่ ใส่คาลงไปแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ นี่ใบบักโหนนะครับหัวจะไข่แล้วก็หากผักซี่ครับนี่โอ้ยล้นหากผักซี่ครับก็มี ปลาร้าครับนี่ปลาร้าห่อมาเลยครับ ก็มี เกลือครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ เกลือก็มีครับ ไปเบิ่งกันปรุงกันเลยเลยครับ พี่น้อง แรกก็ใส่ข่าแล้วนะครับ ใส่ข่าแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับ นะครับใบมะกรูดหากผักซี่ครับพี่น้อง ปลาร้าหน่อยนึงครับอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือปลาร้าครับปลาแดกครับ พอง่ายๆคือปลาแดกครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ หมดเลยครับ ใส่หลายแสบหลายพี่น้อง ใส่เกลือครับ ใส่เกลือครับพี่น้อง ใส่เกลือใส่เกลือ โอ้ยหมองยังครับ อ่ะ นะครับรอรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วก็ปลาเขาเตรียมแล้วครับ แล้วก็มา ดีครับ มนุษย์ครับมนุษย์ คนครับมนุษย์ อ้าว เดี๋ยวไปรอเบิ่งกันได้เลยครับตอนน้ำเดือด เวลาน้ำเดือดแล้วครับพี่น้องมาเลยครับมาเบิ่งกันเลยครับนี่กันน้ำเดือดเป็นสีครับ
เดือดแท้วะครับ โอ้เดือดแท้อีหลีครับ
เป็นสีนอนครับ เป็นสีนอนครับนี่อ้าวโอเคนี่เอาปลาลงเลยครับนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งปลาก่อน
ปลาปลาลงเลยครับ
โอ้แม่ไข่ยางดี
แม่ใครแม่ใคร
อุ้ย
สั่นใหญ่สั่นยักลงเลยครับนี่
โอ้ย
เอ้ยสุดยอดเยี่ยม กุกมันนี่เยี่ยม มึงกันเอาหมูแดงเลยครับนี่พี่น้อง
โอ้ปรุงเอาแล้วบาดนี้โอ้ดึงหัวปลาแล้วบาดนี้ขึ้นได้แล้วบาดนี้
ฮะ ตั้งต่ำๆให้เอาเนาะให้เอานั่งสูงเนาะ
เอาเอาเอา
โอ้ย
เอาถือเก็บของเบิร์ดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้คิด
โอ้ย
ยอดครับสุดยอดโอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ยหมูแดงพี่ โอ้ย
เขาจะบอกอันนี้จะบอกนะ บอกว่า
โอ้
ว่าเขาตี
เอา
โอ้ยเบิ่งที่ละ
เอา เออ
โมเมนเอามาใส่หม้อต้มเด้อเอามากัดเจ้าของเด้อเนี่ยนี่
ยามา
เต็มงวง
โอ้ย
โอ้ย
เขาบอก การหดด่ากูเลย
อ่านี่ครับนี่ใส่ผักลงไปนะครับมีผักกระแยง แล้วก็หัวหอมแล้วก็ ผักกะเพรานะครับ แล้วก็
หมูแดงการ
หอมบัวครับ ต้นหอมครับ นี่ครับรอเดี๋ยวเราปรุงรอเสิร์ฟได้เลยครับพี่น้อง เยี่ยมแล้วครับแล้วครับแล้วแล้วก็คนเนาะครับ คนให้ผักลงครับพี่น้องสุกแล้วครับพี่น้อง
เศร้าแล้วบ่นี่เศร้าหาแล้ว ไฟมันบ่อนบ่
สดแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
ตายเบิดแตะหมู่ว่า
เอออู้ พี่น้องเลยครับพี่น้อง ใครครับนี่ครับ
เห็น
สุดยอด
ขึ้น
เยี่ยมพี่น้อง
ไปหอด
ผงชูรสครับเนี่ย
สูงหนึ่ง
ก็ใส่ชูรสเลยครับ
หอดเอาจริงไหนนอครับพี่น้องก็เลย ว่าขนาดว่านี่
ใส่ชูรสลงไปครับ เอาเดี๋ยวที่แล้วครับ ไป ตักเลยไป
เนี่ย
อ่าครับพี่น้อง นี่ครับ
อาหารเฮาบอก
บรรยากาศสดๆครับอาหารนี่มีก่อยปลาซิวครับนี่แบบขวดนะครับบ่ได้กินดิบนะครับ ปลาก่อยปลาซิวใส่หมูแดงครับ
อีสานอีสานกินของดิบเด้อ
แล้วก็ดิ ครับ แล้วก็ขวหนูครับนี่มีแต่น้ำครับมันขวหนูนะครับว่าสูบสูบน้ำใส่หนูก็เลยน้ำไหลจังหน่อยนะครับนี่ต้มปลาคอใหญ่ครับนี่พี่น้อง
ใจน้
ตัวนั้นก็ต้มปลากันครับนั่น
ตัวนี้มันขว
ต้มปลาคอใหญ่ก่อยปลาครับนี่มาแซ่บๆน้ำ เบาบนคนอ้วนครับบดกดไลค์กดติดตามกดแชร์
กินน้ำวัน
ในมือนี้นะครับแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆเหมือนกันครับเอา
โอ้ทุกคน
มา
ในเวลาสร้างคอนเทนต์เลยนะบ่
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาได้ละมาเด้อน้องกัน
มาเด้อครับกินเขาน้ำกันครับผม เขาคางน้อง
เออ
นี่มีหัวหนูครับตุ่มปลาคอใหญ่แล้วก็ก้อยปลาซิวครับผม ไข่ครับไข่ไข่ไข่ครับไข่อุ้ยไข่ขนาดเลยครับ มาเด้อครับกินเขาน้ำกัน
เอาขึ้นมาลูกก็
มันปลามันกินขี้ดินใส่ พอที่ของพี่ที่ละพอ
มากวนหนูนี่สักกวนหนูเอาเลยมาเด้อ
มีดอกไข่
ตักไข่บักลาจี โอ้ยกินไข่สดไข่นี่จากบักลาเบิดเว้ย
เรา
เอาเขาเขานี่ลูกกบมา
กินขี้ดินใส่
ทำไปในมือเมีย
อ่ะ
มาใส่แง่
แง่จะบ่ครับ
แง่บ่
มื้อนี้
ตอนหนูครับนี่ตอนหนูครับ
ว่าไม่ใช่มาซิมออมหนูแต่ละไม่ใช่ขัวหนู
ดู เบิดแล้วบ้า
กูละปลาวุ้ย
อืม
กูละ
มาอืม
เดี๋ยว
อืมอืม
ไปตักไข่ไปโซ่ไม่ก่อน
อืม
นี่อยู่
มีอยู่วะตัวไปโซ่เขามี
เอาไปเบิดละดิ
เบิ้ลระเบิด
เนี่ยตอนปลาที่เลย โอ้ยนี่เด้ลูกนี่ไม่สิกินนี่
เหลือเก็บเขาไผ่
เดี๋ยวไปโซ่เขาก่อนเนี่ย
อุ้ยเนาะ
แล้วบอก
แกมาส่ง
มา
เนี่ยตักข้างง่าย
โอ้ยใส่เนาะ
ไข่ปลาครับไข่ปลาครับเดี๋ยว
กินมันมีรส
ไข่ปลาครับเนี่ย ปลาครับ
เอาครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ เดี๋ยวครับเบาอุบลคนอ้วนเพิ่นกะ เลี้ยงเราขวดหน่อยเนาะครับเนาะ
ใส่ครับ
มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงน้ำใสขวดหน่อยครับมื้อนี้
มาเนี่ยหรอครับ
อืม
โอเคครับ
ให้กินข้าวแซ่บ
โอเคครับกินเขาต้องกันแซ่บๆครับพี่น้อง
เอาครับเอาน้ำกัน
แต่ว่าจะคิดบัญชีกันทีหลังคนว่า
อ่า เดี๋ยวแต่ว่าเออแต่ว่ากินข้าวแล้วเพิ่นบ่คิดหรอกครับบัญชีเนี่ย
กินเขาอิ่มแล้วบ่เขาอิ่ม
อ่า
เอามาจ้ะ
บ่ตัวใดละออมหนู
อืม
นี่บ่ อันแม่มันได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ได้ครับ
โอ้ยเนาะสิได้ดิบ่ได้แม่มันเนาะ
บ่มีผักแกมบ่ได้
กิน
ไผ่จำคอยป้า
พี่น้องครับ
มาซิม
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง
เขาแม่น้อย
ขอเวลา อืมนะครับ
ขวขวหนูครับผม
แซ่บ
คุณหนูครับ
อุ้ย เอาผ้าขนาด
ขวหนูครับนี่ สูตรเบาบนคนอ้วน แซ่บๆครับ
นัวดี
นอนนี่เราอ่ะ
อ้าวครับ
พี่ดูด่วนใช้น้ำอีกใช้น้ำอีก
ขออนุญาต
น้ำ
รับประทานอาหารกินข้าวกันครับพี่น้อง
พอดีนะพอดีเขาสด
<laughs> สำเร็จแล้วครับ
ขออนุญาต
อ้าวก็มีสำเนียงนะครับโครงการกินข้าวปลาของบ่าวอุบลคนอ้วน ในมื้อนี้นะครับ นี่ก็น้องไส้ครับ
ครับผม
หนุ่มนัดจุดร้อยแซ่แนวครับกด
ครับ
กดไลค์กดติดตามกดแชร์บ่าวอุบลคนอ้วนกับน้องไส้นะครับ
ครับผม
ในมื้อนี้การกินข้าวปลาในมื้อนี้นะครับ
โอ้เสียบอีดีไอ
บ่าวอุบลคนอ้วนมื้อนี้ก็กินข้าวเอี่ยมนะครับ กินแล้ว
กับกับเขามีหยังแน่ไอ้กับเขามีหยังแน่
อ้าวก็มีต้มปลาขัวหนูนะครับข่อยปลา
อ่า
ผิดพลาดมาประการ
โอ้ยสุดยอด
ครับ
ใด
อีหลีครับ
สุดยอดแซ่บครับ
เออผิดพลาดประการใดที่ได้ตั้งใจหรือบ่ได้ตั้งใจก็ตาม
อ่า อ่าครับ ครับ <laughs>
กรรม
ครับก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับมื้อนี้ในมื้อนี้ ก็ บ่าวอุบลคนอ้วนก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครมักก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บ่าวอุบลคนอ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับใครมักก็ คือว่านะครับ กดไลค์ก็สนับสนุนนะครับ ครับ ขอกลับบ้านก่อนครับ ก็มีสำเนียงครับ
เป็นกำลังใจให้
แบ่งแบ่งปลากันได้
ไม่ต่อไปอีก
ไปปนพุละโตทั้งตัวแล้วครับปลาดุกปลาคอมีแน่นะครับ สอนกุ้งครับบ่ได้หรอกครับ มัน บ่มีกุ้งนะครับว่าจะก้อยกุ้ง กินนะครับ มันบ่มีนะครับค่ะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้กิน กินข้าวแซ่บนอนหลับคู่หูคนครับก็เบาบนคนอ้วนมื้อนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ขอสวัสดีครับ